บ่เต็ม
ครับผมนี่จะเป็นการเปลี่ยนรหัสผ่านตัว Admin นะครับผมของตู้ Safe ครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ กดที่เคลียร์2ครั้งครับ
เอามาผมหน่อย
นี่ครับ 1 2หลังจากนั้นครับผมให้กดรหัส Admin เก่าครับก็คือ06ตัวครับผม และตัวเครื่องจะแจ้งให้เรากดรหัสใหม่ครับ เราก็สร้างรหัสใหม่ขึ้นมาครับผมจะสร้างเป็น56ตัวนะครับผม ตัวเครื่องให้เราใส่ครั้งนึงครับ
ถ้าหนักมาที่นี่
นี่ครับตัวเครื่องขึ้นมาเสร็จแล้วก็หลังจากนั้นก็มาเทสกันว่ารหัสผ่านที่เราตั้งใหม่สามารถเปิดได้ไหมครับ
แค่ชุดเดียว
นี่ครับ เปิดเรียบร้อยครับผมถ้าต้องการ ปิดครับผมก็
เอา
เปิด กดรหัสอีกครั้งหนึ่งครับแล้วกดล็อกครับผมมันก็จะทำการเปิดให้ครับ แค่นี้ครับผมในการเซตตัวรหัส Admin ครับ
ยังไม่ตัด